ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรา <coughs> มาส่องเหรียญดังของ จังหวัดโคราชนะครับ หลวงพ่อจอยนะครับหลวงพ่อจอยวัดโนนไทยครับ ตอนนี้ท่านก็มรณภาพแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญครับ เหรียญประสบการณ์ครับ ศิษย์หลวงพ่อคูณนะครับผม ได้มาอีกหนึ่งเหรียญครับ หลวงพ่อจอยนะครับ คมชัดมากครับ เหรียญนี้ <coughs> สองห้าสามเจ็ดนะครับ สร้างกุฏิสงฆ์นะครับ รุ่น คูณบารมี เสาห้านะครับ วัดโนนไทยนะครับ โคราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คมชัดครับ เหรียญที่ดังๆของท่านก็ ครับรุ่นประคำแตกนะครับ เป็นเหรียญที่โด่งดังมากครับ รุ่นประคำแตกครับ แต่จำพศไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่มีรุ่นนั้นก็เก็บรุ่นนี้ก็ได้ครับ พุทธคุณเหมือนกันครับ คมมากเลยครับ คมชัดครับ แบบมีชีวิตนะครับ เหมือนมีชีวิตนะครับ เป็นพระบ้านๆนะครับ เป็นพระย่อยนะครับ ถ้าหากมีเหรียญเดี๋ยว ก็จะนำมาให้ ดูใหม่นะครับ เอามาให้ชมใหม่นะครับ หาเก็บเรื่อยๆครับ ว่างจากการทำงานแล้วเดี๋ยวจะ พามาชมครับ ได้มาอีกหลายเหรียญครับ เป็นพระย่อยพระบ้านครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม จอยนะครับจอยนนไทยครับ